นี่คือเรื่องราวของผม กับแขนงสับปะรด พ่อผมมีไร่สับปะรด ผมมีพี่น้องสองคน เกิดและโตที่นี่
พี่กวินนี่ใบเตยเพิ่งย้ายมาจากพัทลุง หนูชวนเขามาเล่นด้วย
สวัสดีค่ะพี่กวิน
สวัสดีจ้ะใบเตย ถ้าเล่นกันเสร็จแล้วไปกินข้าวบ้านพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะให้พี่กวีทำแกงระยองให้กิน
แกงอะไรนะ
แกงหมูใส่แขนงสับปะรดจ้ะ ของอร่อยของที่นี่เลยนะ
โอเค งั้นไปสิ เผื่อจะอร่อยเหมือนแกงไตปลาบ้านเรา
ผมชอบกินแขนงสับปะรด เวลาเอาไปใส่แกงแล้ว ทั้งอร่อย กรอบ มัน และเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยครับ
มากันแล้วเหรอเนี่ย เรารออยู่ที่นี่ตั้งนาน
นี่กัปตัน ลูกคนงานในไร่ เพิ่งย้ายมาจากอีสาน
อ้าวมากันแล้วแล้วเด็ก
มาแล้วครับ นี่ผมเอาแขนงสับปะรดมาฝากด้วย
ๆงั้นดีเลย เดี๋ยววันนี้ไปทำแกงระยองให้กิน
พี่กวีวันนี้หนูชวนใบเตยมากินข้าวบ้านเราด้วย
สวัสดีค่ะพี่กวี
ได้เลยจ้ะ งั้นทุกคนตามพี่มา วันนี้พี่จะทำแกงยองด้วยแกงหมู ใส่แขนงสามรส ใช้แขนงที่กวินเก็บมานี่แหละ เป็นวัตถุดิบหลัก
ขนงคืออะไรเหรอคะพี่กวี
แขนงคือส่วนที่แตกออกมาจากลำต้นของสามรส คนระยองนิยมนำมาปรุงเป็นอาหาร รสชาติคล้ายหน่อไม้
นี่คืออะไรเหรอครับ
นี่คือกะปิของดีเมืองระยอง รสชาติดี มีกลิ่นหอม และก็ไม่เค็มจนเกินไป มันทำให้แกงของเรากลมกล่อมเลยแหละ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลย
อาหารบ้านเราถ้าทำด้วยใจยังไงก็อร่อย
โอ้โห อร่อยมากเลย นี่ขนงเหรอเนี่ย กรอบมาก
อร่อย
วันนี้ทำกับข้าวสนุกดีเนาะ
หนูชอบตอนที่พี่กวีหั่นแขนงสับปะรดมากเลย หนูไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วกัปตันล่ะเป็นยังไงบ้างอาหารบ้านเรา
อร่อยมากเลย เราเพิ่งเคยกินแกงระยองครั้งแรก
ก็ต้องแบบนี้สิอาหารบ้านเรา
แล้วใบเตยล่ะ ชอบไหมอาหารบ้านเรา
อร่อยมากเลยถึงบ้านเราจะมีแกงไตปลาแต่แกงระยองก็อร่อยไม่แพ้กัน
นั่นแหละครับ ผมให้เพื่อนได้รู้จักกับแกงระยอง หรือแกงหมูใส่แขนงสับปะรด เรื่องราวของอาหารท้องถิ่นที่ไม่ใช่มีแค่รสชาติ แต่คือเรื่องราวของบ้านเกิด ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นในทุกคำที่เราลิ้มรส เราได้สร้างมิตรภาพร่วมกัน บางครั้งการเดินทางที่ดีที่สุดไม่ใช่การไปให้ไกล แต่คือการได้กลับมานั่งล้อมวง แบ่งปันรอยยิ้มและหัวใจ ผ่านจานอาหารที่เต็มไปด้วยความหมาย เพราะในที่สุดแล้ว อาหารไม่ได้แค่เติมเต็มท้องเรา แต่ยังเติมเต็มรสชาติชีวิตของเราด้วยครับ